ค่ำคืนหนึ่งลมพัดแรงใบไม้เสียดสีกันเสียงดัง นัดขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากทำงานสายตามองเลื่อนลอย เขาผ่านทางเปลี่ยวกลางทุ่งนามีไฟสลัวสลัวตั้งอยู่ ไฟนั้นมาจากศาลไม้เก่าที่ถูกตั้งไว้ข้างทาง ศาลเล็กๆหลังนั้นมีผ้าแดงผูกอยู่รอบเสา กลิ่นธูปลอยคละคลุ้งคล้ายเพิ่งมีคนมาไหว้ นัดชะลอรถหยุดมองอย่างสนใจพลางพึมพำเบา ศาลตายายที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้เอง เขาลงจากรถเดินเข้าไปใกล้ด้วยความอยากรู้ ทันใดนั้นเสียงหมาหอนดังขึ้นทำให้นัดสะดุ้ง อ้าวเฮ้ยหลอนจังแต่ลองไหว้สักหน่อยดีไหม เขาจุดไฟแช็กหยิบธูปจากกระป๋องข้างศาลมาจุด กลิ่นควันลอยวนรอบหน้าศาลบรรยากาศเงียบกริบ ถ้าถูกหวยงวดนี้จะถวายหัวหมูหนึ่งคู่ ณัฐพนมมือแน่นพูดเสียงดังชัดเจนต่อหน้าศาล สายลมแรงพัดธงผ้าแดงปลิวสะบัดเหมือนรับคำ เขารู้สึกขนลุกซู่แต่ก็หัวเราะกลบความกลัว เอาวะลองดูเผื่อชีวิตเปลี่ยนรวยกับเขาบ้าง แล้วเขาก็ขับรถกลับบ้านเสียงเครื่องยนต์ดังลั่น เมื่อถึงบ้านฝนแฟนสาวเดินออกมาต้อนรับยิ้มยิ้ม กลับดึกอีกแล้วนะเหนื่อยไหมวันนี้ทำงานหนัก นัดยิ้มตอบพลางถอดหมวกกันน็อกวางบนโต๊ะ เหนื่อยแต่ก็โอเคฝนเอ้ยคืนนี้เจอเรื่องแปลก ฝนเลิกคิ้วสงสัยถามเสียงจริงจังขึ้นมาทันที อะไรอีกล่ะนัดอย่าบอกว่าไปไหว้อะไรมา นัดหัวเราะแห้งเล่าให้ฟังถึงศาลที่เจอริมทาง ฝนส่ายหัวเบาๆถอนหายใจยาวด้วยความไม่เชื่อ มัวไปงมงายกับเรื่องแบบนี้อีกแล้วนะนัด เขารีบเถียงเสียงแข็งแฝงความมั่นใจออกมา ไม่หรอกฝนศาลนี้เขาว่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะ ฝนทำหน้าไม่พอใจแต่ก็ไม่อยากต่อล้อต่อเถียง เธอเดินเข้าครัวไปหยิบข้าวมาให้นัดกินต่อ กลางคืนวันนั้นนัดนอนหลับแต่ฝันแปลกๆทันที เขาฝันว่าเดินเข้าไปในทุ่งนามืดสนิทไม่มีแสง ในความมืดมีเงาคนแก่สองตัวยืนยิ้มรออยู่ เสียงแหบพร่าเอ่ยว่าของที่รับปากอย่าลืม นัดสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อไหลเต็มหน้าผาก เขาหายใจหอบแรงหัวใจเต้นตุบๆไม่เป็นจังหวะ ฝนลุกขึ้นมาถามเสียงงัวเงียด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรนัดฝันร้ายเหรอหน้าซีดเชียว นัดพยักหน้ารับพลางดื่มน้ำแก้คอแห้งทันที เออฝันเห็นตายายบอกอย่าลืมของที่สัญญา ฝนหันมามองนิ่งๆก่อนถอนหายใจยาวเบาๆ นัดนี่จริงๆเลยนะเชื่อมั่วไปหมดเดี๋ยวก็คิดมาก เขายังใจเต้นแรงแต่พยายามข่มใจนอนต่อ รุ่งเช้าวันต่อมานัดออกไปทำงานด้วยใบหน้ากังวล เพื่อนร่วมงานชื่อแมนทักขึ้นทันทีเมื่อเห็นสีหน้า เฮ้ยนัดเป็นไรเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอวะ นัดเล่าให้แมนฟังคร่าวๆเรื่องศาลกับความฝัน แมนตาโตทันทีทำเสียงจริงจังขึ้นมาอย่างขนลุก โหศาลนั้นกูเคยได้ยินนะเขาเล่าว่าขลังมาก นัดถามกลับทันควันอยากรู้มากกว่าเดิมทันที จริงดิแมนแล้วมีใครเคยได้โชคจากศาลนี้ไหม แมนพยักหน้าพร้อมเล่าเรื่องคนในหมู่บ้าน เคยมีคนบนแล้วถูกหวยจริงแต่ต้องแก้บนทันที คำพูดนั้นยิ่งทำให้นัดรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น เขากลับบ้านไปเล่าให้ฝนฟังด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ฝนครั้งนี้นัดว่าต้องมีโชคจริงๆแล้วล่ะฝนมองเขานิ่งๆก่อนตอบด้วยน้ำเสียงกังวล นัดอย่าล้อเล่นกับสิ่งที่เราไม่รู้จักเลยนะแต่เขาไม่ฟังเดินไปหยิบลอตเตอรี่ที่ซื้อมาโชว์ถ้างวดนี้ถูกจริงชีวิตเราจะเปลี่ยนแน่นอนฝนฝนได้แต่มองเงียบๆด้วยใจไม่สบายแต่พูดไม่ออกสองวันต่อมานัดแวะไปที่ศาลอีกครั้งตามสัญญาครั้งนี้เขาถือดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้อย่างตั้งใจตายายช่วยนัดเถอะขอให้ถูกจริงๆด้วยเถอะเสียงลมพัดแรงอีกครั้งธงผ้าแดงปลิวสะบัดนัดขนลุกซู่รู้สึกเหมือนมีคนมองจากในศาลเขารีบก้มกราบสามครั้งก่อนเดินออกมาเงียบคืนนั้นเขานอนฝันอีกครั้งเห็นตายายยิ้มกว้างอย่าลืมสัญญาอย่าลืมของแก้บนของเรานัดสะดุ้งตื่นอีกครั้งรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นวูบฝนตื่นตามมามองอย่างไม่สบายใจส่ายหัวแรง นัดฉันว่าเรื่องนี้ไม่ดีแล้วนะฟังฉันเถอะนัดหันมามองตาเธอแล้วพึมพำเบาๆอย่างมุ่งมั่น ไม่หรอกฝนเรากำลังจะรวยจริงๆแล้วมั่นใจเช้าวันประกาศผลหวยนัดนั่งลุ้นหน้าทีวีฝนเดินไปเดินมาในห้องด้วยความกังวล นัดใจเย็นๆเธออย่าหวังมากเกินไปเลยเขามองจอตาไม่กระพริบหัวใจเต้นแรงรัวเสียงผู้ประกาศดังขึ้นตัวเลขตรงกับลอตเตอรี่นัดลุกพรวดตะโกนเสียงดังจนบ้านแทบสั่นถูกแล้วฝนถูกจริงๆชีวิตเราจะเปลี่ยนแน่ฝนเบิกตากว้างตกใจแต่ยิ้มออกด้วยความดีใจจริงเหรอนัดให้ฉันดูเลขหน่อยสิขอดูหน่อยเขายื่นลอตเตอรี่ไปให้ฝนตรวจด้วยมือสั่นๆฝนก้มลงดูแล้วพยักหน้ารับอย่างไม่อยากเชื่อใช่จริงๆนัดถูกหวยนี่มันเรื่องเหลือเชื่อเลยนะนัดหัวเราะดังลั่นบ้านเหมือนฝันที่เป็นจริงเขากระโดดกอดฝนหมุนไปรอบๆห้องอย่างดีใจฝนเห็นไหมตายายศักดิ์สิทธิ์จริงให้โชคเราแล้วฝนยิ้มแต่สีหน้ายังมีแววกังวลซ่อนอยู่ชัดเจนก็จริงแต่เราอย่าลืมสิ่งที่สัญญาไว้นะนัดเขาชะงักไปชั่วครู่ก่อนหัวเราะกลบเกลื่อนตอบแก้บนทีหลังก็ได้ตอนนี้ฉลองก่อนดีกว่าวันรุ่งขึ้นณัฐพาฝนไปเลี้ยงฉลองในตัวเมืองพวกเขากินอาหารหรูสั่งเต็มโต๊ะด้วยความสุขฝนมองนัดแล้วถามเสียงเบาๆอย่างเป็นห่วงนัดคิดจริงๆเหรอว่าจะเลื่อนแก้บนออกไปเขายกแก้วเหล้าขึ้นหัวเราะตอบด้วยความมั่นใจใช่สิฝนตายายไม่ว่าหรอกเราค่อยทำทีหลังฝนเม้มปากเงียบไม่พูดต่อเพราะเถียงไม่ไหวคืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้านนัดนอนหลับทันทีเขาฝันอีกครั้งเห็นตายายยืนมองนิ่งไม่พูดเพียงแต่ยื่นมือมาชี้หน้าแล้วหายไปในความมืดนัดสะดุ้งตื่นหายใจแรงหัวใจเต้นแรงไม่หยุดฝนตื่นตามถามทันทีด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงนัดอีกแล้วใช่ไหมฝันเห็นอะไรเล่าให้ฟังสินัดนั่งนิ่งสักพักก่อนตอบด้วยเสียงสั่นเครือฝันเห็นตายายแต่ครั้งนี้เขาทำหน้าน่ากลัวมากฝนขมวดคิ้วกุมมือนัดแล้วบอกเสียงจริงจังนัดอย่าประมาทนะเราต้องรีบแก้บนให้ไวแต่นัดพยายามยิ้มบอกว่าไม่เป็นอะไรมากอย่าคิดมากเลยฝนคงเป็นเพราะนัดเครียดไปเองเช้าวันต่อมาเขาไปขึ้นเงินรางวัลกับธนาคารเมื่อได้เงินมาเขารีบซื้อของใช้ใหม่ทันทีเขาซื้อทีวีจอใหญ่เครื่องเสียงรถใหม่อย่างหรูฝนเห็นแล้วถามเสียงเข้มปนตำหนิทันที นัททำไมไม่เก็บเงินไว้ใช้ระยะยาวบ้างเขาหัวเราะบอกว่าเงินมีอีกเยอะแก้บนทีหลังค่ำวันนั้นเพื่อนๆมารวมตัวที่บ้านนัทเพื่อฉลองแมนมองหน้าฝนก่อนเอ่ยเสียงเบาอย่างกังวล ฝนบอกนัทด้วยนะอย่าลืมแก้บนจริงๆสำคัญฝนพยักหน้ารับแต่สายตาหันไปมองนัททันทีนัทหัวเราะเสียงดังพูดคุยไม่สนใจคำเตือนเลยกลางดึกคืนนั้นลมพัดแรงเสียงหวีดหวิวทั้งบ้าน นัทลุกขึ้นยืนกลางห้องมองไปที่ประตูหน้าบ้านเขาเห็นเงาดำสองร่างยืนอยู่ริมรั้วจ้องเข้ามานัทตัวสั่นหันไปปลุกฝนที่นอนอยู่ข้างๆทันทีฝนตื่นเร็วมีคนยืนอยู่นอกบ้านสองคนฝนลุกขึ้นแต่เมื่อมองออกไปกลับไม่เห็นอะไรไม่มีใครเลยนัทเธอคิดไปเองหรือเปล่านี่นัทยังยืนยันเสียงสั่นว่าตัวเองเห็นจริงๆนัทไม่ได้คิดไปเองจริงๆฝนเชื่อสิฉันเห็นฝนจับมือนัทแน่นปลอบใจให้ใจเย็นลงแต่ในใจเธอก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างชัดเจนคืนนั้นนัทนอนแทบไม่หลับตื่นผวาตลอดเวลาเขารู้ว่าคำสัญญาที่ให้ไว้กำลังไล่ตามมาแล้ว หลายวันผ่านไปนัทยังคงใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยเขาซื้อเสื้อผ้าใหม่โทรศัพท์ใหม่และทองอีกหลายเส้นฝนเริ่มทนไม่ไหวพูดเสียงแข็งกลางห้องนั่งเล่นนัทเธอลืมสัญญาที่ให้ไว้กับตายายแล้วเหรอนัทหัวเราะแห้งพยายามเบี่ยงประเด็นไม่สบตาอย่าคิดมากเลยฝนเดี๋ยวค่อยไปก็ยังทันฝนถอนหายใจแรงส่ายหัวไม่พอใจชัดเจนเธอเอาแต่ผลัดแบบนี้ไม่กลัวบ้างเลยเหรอเขาโอบไหล่เธอหัวเราะกลบเกลื่อนพูดเบาๆไม่หรอกฝนเรื่องพวกนี้มันแค่ความเชื่อแต่คืนนั้นนัทกลับฝันร้ายหนักกว่าเดิมอีกเขาเห็นตายายถือมีดเดินเข้ามาใกล้ช้าๆเสียงแหบพร่าดังขึ้นก้องหูอย่างน่าขนลุกแกสัญญาไว้แล้วแต่กลับไม่ทำตามเลยนัทสะดุ้งตื่นร้องลั่นกลางดึกตัวสั่นไม่หยุดฝนรีบกอดปลอบใจพลางถามเสียงสั่นกลัวนัทบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าฝืนคำสัญญาเขานั่งเงียบเหงื่อไหลเต็มตัวไม่กล้าสบตาเธอรุ่งเช้านัทไปหาแมนเล่าเรื่องฝันทั้งหมดให้ฟัง แมนทำหน้าเครียดบอกเสียงจริงจังไม่อ้อมค้อมกูว่าแล้วตายายไม่ปล่อยแน่ถ้าไม่แก้บนนัทกัดฟันแน่นยังพยายามไม่ยอมเชื่อเต็มที่มันจะจริงขนาดนั้นเลยเหรอแมนไม่น่าใช่แมนส่ายหัวบอกเล่าเรื่องคนแก่ในหมู่บ้านเมื่อก่อนก็มีคนถูกแล้วไม่แก้บนตายทั้งบ้านนัทขนลุกทันทีเงียบไปครู่ใหญ่ไม่พูดอะไรค่ำวันนั้นนั่งกินข้าวกับฝนในห้องเงียบกริบเธอวางช้อนลงมองเขาด้วยสายตาจริงจัง นัทพรุ่งนี้เราไปแก้บนกันเถอะนะฉันขอร้องเขาเม้มปากแน่นคิดหนักแต่ยังไม่ตอบออกมาคืนนั้นเสียงแปลกดังขึ้นรอบบ้านทั้งเคาะทั้งลากฝนลุกขึ้นมามองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรเลยนัทเดินออกมาที่หน้าต่างเห็นเงาดำสองร่างอีกคราวนี้ชัดเจนมากจนเขาหน้าซีดถอยหลังทันทีฝนฉันเห็นจริงๆพวกเขายืนอยู่ตรงนั้นฝนเดินมาจับมือแน่นแต่กลับเห็นเพียงความว่าง ไม่มีใครเลยนัทเธอต้องยอมรับความจริงแล้วนัทตัวสั่นพูดเสียงสั่นเครือแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่พวกเขาเอาจริงแน่ๆฝนฉันเริ่มกลัวแล้วจริงๆทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับพรึบทั้งหลังทันทีเสียงหมาหอนดังต่อเนื่องเหมือนร้องโหยหวน ฝนกอดนัดแน่นใจสั่นกลัวจนตัวสั่นไปทั้งร่างเมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้งทุกอย่างเงียบสงัดบนโต๊ะอาหารกลับมีหัวหมูเน่าเลือดไหลนองนัดกับฝนกรีดร้องลั่นถอยหนีแทบชนกำแพง นัดหันไปมองฝนด้วยสีหน้าขาวซีดหมดแรงฝนพรุ่งนี้เราต้องไปแก้บนจริงๆแล้วแหละฝนพยักหน้าแรงน้ำตาคลอเบ้าด้วยความกลัวทั้งสองกอดกันแน่นในห้องเงียบเสียงหัวใจดังเช้าวันต่อมาบรรยากาศบ้านนัดเงียบผิดปกติฝนเก็บข้าวของเตรียมไปศาลแต่ใบหน้าซีดนัดนั่งกุมขมับเงียบเหงาไม่พูดอะไรเลยนัดเธอพร้อมหรือยังฉันอยากไปวันนี้ฝนถามเสียงสั่นพยายามสะกดความกลัวไว้เขาส่ายหัวเบาๆตอบเสียงเหนื่อยล้าแทบขาดใจนัดไม่ไหวจริงๆฝนฉันกลัวไปหมดแล้วฝนเดินเข้าไปจับแขนเขาแน่นพูดชัดเจนไม่ไปไม่ได้แล้วนัดเมื่อคืนพวกเขาใหม่นัดเงยหน้ามองตาฝนสายตาเต็มไปด้วยน้ำตาฝนถ้าไปแล้วไม่พอใจเราจะทำยังไงเธอกอดเขาแน่นตอบเสียงสั่นพร้อมกลั้นน้ำตาอย่างน้อยก็ต้องทำตามที่สัญญาไว้ก่อนทั้งคู่ขับรถออกไปตามถนนสายเก่าในหมู่บ้านระหว่างทางเงียบกริบมีเพียงเสียงลมพัดแรงจนถึงโค้งเล็กๆพบนายชัยชาวบ้านเก่าเดินมาลุงชัยหันมามองแล้วโบกมือเรียกเสียงดังเฮ้นัดจะไปไหนกันล่ะลูกหน้าซีดเชียวนัดหยุดรถลงไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังทันทีลุงชัยฟังจบถอนหายใจเสียงยาวน้ำเสียงจริงจังอาการแบบนี้แหละตายายเริ่มเอาคืนแล้วฝนรีบถามเสียงร้อนรนเต็มไปด้วยความกังวล ลุงแล้วเราควรทำยังไงแก้ไขยังไงได้คะลุงชัยมองทั้งคู่ก่อนตอบเสียงหนักแน่นช้าๆต้องไปแก้บนตามที่สัญญาไม่งั้นไม่รอดแน่นัดก้มหน้าคิดหนักเสียงสั่นตอบไม่มั่นใจเลยลุงแต่เมื่อคืนพวกเขามาโกรธมากเลยนะลุงชัยส่ายหัวเบาๆเอ่ยเสียงกังวลกดต่ำลงยิ่งช้านานยิ่งโกรธถ้าอยากอยู่ต้องไปทันทีนัดหันมามองฝนฝนพยักหน้าตอบอย่างจริงจังทั้งสองจึงขับรถตรงไปยังศาลตายายทันทีเมื่อมาถึงพบกลิ่นธูปคละคลุ้งแรงกว่าทุกครั้งธงผ้าแดงโบกสะบัดรุนแรงทั้งที่ลมสงบนัดกับฝนวางของไหว้ลงก้มกราบเสียงสั่นตายายให้อภัยด้วยครับนัดจะรีบแก้บนแต่ทันใดนั้นไฟแช็กกลับไม่ติดแม้พยายามเสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นจากด้านในศาลฝนร้องกรีดลั่นน้ำตาไหลมือสั่นจนถือเทียนหลุดนัดกอดฝนไว้แน่นมองไปรอบๆด้วยความกลัวเงาดำสองร่างปรากฏด้านหลังศาลชัดเจนขึ้นเสียงเอื้อนเอ่ยชัดเจนสัญญาแล้วทำไมไม่ทำนัดคุกเข่าลงกราบทั้งน้ำตาสะอื้นออกมาให้อภัยเถอะครับตายายนัดจะทำทุกอย่างเงาดำเลือนหายไปทิ้งเพียงกลิ่นเน่าแรงติดจมูกฝนดึงนัดลุกขึ้นรีบขับรถออกไปทันทีตลอดทางกลับบ้านทั้งคู่เงียบไม่พูดอะไรเลยนัดเหม่อลอยใจสั่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อถึงบ้านกลับพบของที่ซื้อไว้พังเสียหายทีวีแตกกระจายรถใหม่มีรอยขีดเต็มทั้งคันฝนยืนช็อกพูดเสียงสั่นนัดพวกเขายังไม่หยุดนัดทรุดลงนั่งกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุดเลยฝนเราจะทำยังไงต่อไปดีบอกฉันทีฝนกุมมือนัดแน่นพูดทั้งน้ำตาด้วยความกลัวต้องหาคนช่วยแล้วนัดเราคนเดียวไม่ไหว คืนนั้นนัดนั่งนิ่งในห้องมืดเงียบสงัดฝนเดินวนไปมาอย่างกระสับกระส่ายใจสั่นนัดเราจะทนต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆนะเขาเงยหน้ามองฝนตาแดงเต็มไปด้วยน้ำตาฝนแล้วเราจะหาคนช่วยจากไหนกันทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้งทั้งสองสะดุ้งตกใจรีบมองหน้ากันทันทีฝนเปิดประตูเห็นยายสำลียืนถือธูปอยู่หญิงชรามองด้วยสายตาแหลมคมลึกลับมากได้ยินเรื่องศาลตายายเลยมาหาพวกเจ้านัดรีบลุกขึ้นไหว้ถามด้วยเสียงสั่นเครือ ยายช่วยนัดด้วยครับพวกเขาตามหลอกหลอนยายสำลีถอนหายใจเสียงเบาพยักหน้าเนิบเนิบตายายศักดิ์สิทธิ์แต่โหดร้ายถ้าไม่รักษาสัญญาฝนถามเสียงสั่นน้ำตาคลอด้วยความหวาดกลัวยายเราต้องทำยังไงถึงจะรอดจากเรื่องนี้ยายมองทั้งคู่ช้าๆก่อนตอบเสียงหนักแน่นต้องจัดพิธีใหญ่ใช้ของแก้บนที่ถูกต้องนัดรีบถามต่อทันทีเสียงเต็มไปด้วยความหวังของที่ถูกต้องต้องเตรียมอะไรบ้างครับยายหญิงชราหันหน้ามองออกไปในความมืดพลางพูดหัวหมูคู่ไข่ต้มร้อยฟักทองและเหล้าขาวฝนจดจำทุกคำสายตาหวั่นไหวไม่มั่นใจเลยยายแล้วถ้าเราทำช้าไปจะเป็นยังไงคะยายหันกลับมามองนิ่งพูดเสียงเย็นเฉียบถ้าช้าไปวิญญาณจะเอาชีวิตเป็นค่าของบนนัดกับฝนตัวสั่นกอดกันแน่นน้ำตาไหลทันทียายสำลีวางธูปลงบนโต๊ะแล้วกำชับเสียงดังเตรียมของทั้งหมดภายในสามวันห้ามเกินนั้นหลังจากยายจากไปบรรยากาศเงียบงันน่ากลัวนัดถอนหายใจแรงกุมหน้าเหนื่อยจนพูดไม่ออกฝนฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ฝนจับมือเขาแน่นสายตาเต็มไปด้วยความห่วงนัดเรายังมีเวลาเราต้องทำให้ได้ทันทีวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ไปตลาดซื้อของตามที่บอกพ่อค้าแม่ค้ามองด้วยสายตาแปลกๆแต่ไม่พูดนัดซื้อหัวหมูไข่และเหล้าขาวครบทุกอย่างฝนถือฟักทองร้อยเส้นด้วยมือสั่นกลัวตลอดเมื่อกลับมาบ้านของที่ซื้อกลับมีรอยขีดข่วนเสียงหมาหอนดังระงมรอบบ้านไม่หยุดเลยนัดตะโกนออกไปกลางลานเสียงสั่นก้องใจเย็นนะตายายนัดจะทำตามสัญญาแล้วทันใดนั้นลมแรงพัดธงผ้าในบ้านสะบัดแรงฝนร้องให้กอดนัดแน่นเสียงสั่นแทบขาดใจนัดเราต้องรีบไปศาลคืนนี้เลยไหมเขามองเธอแล้วส่ายหัวเสียงสั่นหนักแน่นยังไม่พร้อมฝนยายบอกให้เตรียมพิธีใหญ่คืนนั้นทั้งสองนอนไม่หลับเงี่ยหูฟังทุกเสียงได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบบ้านทั้งคืนเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูนัดอย่าลืมสัญญาเขาตัวสั่นสะดุ้งตื่นทั้งคืนตาค้างไม่หลับเลยฝนกอดเขาไว้แน่นน้ำตาไหลพรากไม่หยุดรุ่งเช้าวันถัดมาท้องฟ้ามืดครึ้มผิดปกติทันทีนัดกับฝนเก็บของที่ซื้อไว้ทั้งหมดใส่ตะกร้าทั้งคู่ตั้งใจจะเตรียมพิธีใหญ่ให้เสร็จคืนนี้แต่แล้วเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้นอีกครั้งนัดเปิดออกเจอยายสำลียืนหน้าบ้านเงียบได้เตรียมของครบแล้วใช่ไหมหลานชายนัดพยักหน้ารับมือสั่นถือถุงของแน่นครับยายครบหมดแล้วเราจะไปคืนนี้เลยยายสำลีหันมามองฝนด้วยสายตาจริงจังคืนนี้อย่าพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียวเด็ดขาดฝนถามเสียงสั่นยายถ้าเกิดเราพลาดล่ะคะยายถอนหายใจเสียงดังชีวิตจะถูกพรากไป นัดก้มหน้าลงน้ำตาคลอด้วยความกลัวทันทีตกค่ำทั้งคู่ขับรถไปยังศาลตายายกลางทุ่งฟ้าผ่าลงมาหลายครั้งสายลมแรงสะบัดหนักเมื่อถึงศาลวางของทุกอย่างตามที่กำหนดนัดก้มกราบศาลพร้อมพูดเสียงสั่นเครือตายายให้อภัยด้วยนัดมาแก้บนแล้วครับฝนจุดธูปสิบหกดอกมือสั่นจนไฟแทบดับทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังรอบทุ่งนาโยหยวนนัดสะดุ้งเงยหน้ามองเห็นเงาดำสองร่างยืนตายายเดินออกมาจากศาลสายตาแข็งกร้าวของที่สัญญาไว้ช้าเกินไปแล้วลูกเอ๋ยฝนกรีดร้องกอดนัดแน่นน้ำตาไหลพรากนัดคุกเข่าลงกราบซ้ำเสียงสะอื้นไม่หยุดให้อภัยเถอะครับนัดผิดเองสัญญาจะไม่ลืมเงาดำนิ่งเงียบก่อนยกมือชี้ไปที่หัวหมูทันใดนั้นหัวหมูแตกเลือดไหลนองเต็มพื้นไข่ต้มร้อยลูกแตกกระจายกลิ่นเน่าโชยแรงฝนปิดจมูกสำลักน้ำตากลิ้งไปกอดนัดทันทียายสำลีตะโกนเสียงดังตั้งจิตให้มั่นห้ามถอยนัดกัดฟันหลับตาก้มกราบสามครั้งติดต่อเสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบทุ่งนามืดมิดทันทีสายลมหมุนวนรอบตัวทั้งสองแรงจนหายใจไม่ออกเงาตายายก้าวช้าเข้ามาใกล้พร้อมยกมือสูงนัดร้องลั่นจะถวายอีกทุกปีแต่อย่าเอาชีวิตเงาดำชะงักไปครู่หนึ่งก่อนเลือนหายไปเงียบเสียงหมาหอนสิ้นสุดลงบรรยากาศเงียบสงัดฝนกอดนัดตัวสั่นพูดเสียงแผ่วเรารอดแล้วไหมยายสำลียืนหอบเหนื่อยตอบเสียงเบายังไม่จบนัดหันขวับถามทันทียายหมายความว่าไงครับหญิงชรามองลึกเข้าตาเขาพวกเขายังโกรธฝนหน้าซีดน้ำตาไหลอีกครั้งแล้วเราจะทำยังไงยายบอกเสียงเข้มต้องทำพิธีใหญ่กว่านี้อีกนัดกับฝนกอดกันแน่นใจสั่นด้วยความสิ้นหวัง คืนนั้นนัดกับฝนนอนไม่หลับเลยทั้งคืนเสียงลมพัดแรงเหมือนใครกระซิบข้างหูฝนกอดนัดแน่นพูดเสียงสั่นฉันไม่ไหวแล้วนัดจับมือเธอแน่นตอบอดทนหน่อยนะฝนทันใดนั้นเสียงเคาะหน้าต่างดังต่อเนื่องแรง นัดหันไปมองเห็นเงาดำยืนจ้องตาแดงก่ำเขาร้องลั่นพวกเขาตามมาอีกแล้วฝนฝนกรีดร้องกอดเขาแน่นน้ำตาไหลพรากเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่รีบไปหายายสำลีหญิงชรานั่งรอที่หน้าบ้านเหมือนรู้ล่วงหน้าพวกเจ้าถูกติดตามแล้วต้องทำพิธีใหญ่นัดถามเสียงสั่นยายพิธีใหญ่นั้นคืออะไรยายถอนหายใจตอบต้องมีหมอผีช่วยทำฝนรีบถามต่อทันทีแล้วหมอผีอยู่ที่ไหนยายพยักหน้ามีอยู่ในหมู่บ้านแต่หาตัวยากนัดกัดฟันยายช่วยพาเราไปหาได้ไหมครับหญิงชราลุกช้าๆบอกคืนนี้จะพาไปหาตกค่ำลุงชัยมาที่บ้านพร้อมยายสำลีด้วยพวกเราจะไปหาหมอผีกันเดี๋ยวนี้ทั้งสี่เดินลัดเลาะเข้าป่ามืดเงียบสงัดเสียงจิ้งหรีดร้องระงมชวนให้เสียวสันหลังในที่สุดก็มาถึงกระท่อมไม้เก่าหลังหนึ่งหมอผีชื่อขุนแก่นออกมาต้อนรับเงียบๆข้ามีเรื่องรู้แล้วพวกเจ้ามีวิญญาณตามนัดรีบคุกเข่าช่วยพวกเราด้วยเถอะครับหมอผีพยักหน้ามองดวงตานัดจ้องเขม็งตายายศักดิ์สิทธิ์นักพวกเจ้าเล่นกับไฟฝนถามเสียงสั่นเราต้องทำยังไงถึงรอดหมอผีตอบต้องเซ่นไหว้ด้วยเลือดและชีวิตทุกคนอึ้งเงียบหันมามองหน้ากันตกใจ นัดถามหมายความว่าเลือดใครต้องสละครับหมอผีหันมามองช้าๆเลือดผู้บนบานนั่นแหละนัดตัวสั่นเหงื่อท่วมฝนร้องให้เสียงดังทันทีไม่เอานะหมอจะให้เขาเสียสละงั้นเหรอหมอผีถอนหายใจหากไม่ทำพวกเจ้าตายหมดลุงชัยพยักหน้าจริงจังนัดต้องเลือกแล้วลูกนัดกัดฟันแน่นร้องลั่นฉันไม่อยากตายฝนฝนกอดเขาแน่นร้องให้เราหาทางอื่นเถอะนะหมอผีส่ายหัวไม่มีทางอื่นอีกแล้วเด็กน้อยทันใดนั้นลมพัดแรงประตูบ้านเปิดเองดังลั่นเงาตายายปรากฏตรงหน้าทุกคนทันทีเสียงดังแผ่วของที่สัญญายังไม่ถูกต้องเลยนัดคุกเข่าลงก้มกราบร้องให้สะอื้นหนักจะทำทุกอย่างตามที่บอกแต่ขอชีวิตด้วยเงาตายายหายไปทิ้งเพียงกลิ่นคาวเน่าแรงหมอผีส่ายหน้าคืนนี้พวกเขาเอาจริงแน่ฝนหันมากอดนัดแน่นเราจะรอดไหมนัดนัดน้ำตาไหลพรากไม่รู้เลยฝนไม่รู้จริงๆคืนมืดสนิทท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆดำหนาหมอผีขุนแก่นกางผ้าดำกลางลานศาล นัดกับฝนคุกเข่าอยู่ข้างๆน้ำตาคลอเบ้ายายสำลียืนสวดมนต์เสียงแผ่วก้องสะท้อนลุงชัยถือคบไฟส่องแสงสว่างไหวระริกหมอผีตะโกนเสียงดังพิธีนี้ต้องใช้เลือดนัดตัวสั่นสถานหันไปกุมมือฝนแน่นฝนถ้าฉันต้องตายเธออย่าร้องให้นะฝนร้องลั่นไม่เอานัดเราจะหาทางอื่นหมอผีโยนมีดลงตรงหน้านัดทันทีถ้าไม่สละเลือดตายายจะพรากวิญญาณนัดมือสั่นหยิบมีดขึ้นมาดวงตาสั่นไหว เงาดำตายายปรากฏตรงศาลดวงตาแดงก่ำเสียงดังโหยหวนเลือดของเจ้าจงถวายเถิดนัดกรีดแขนตัวเองเลือดหยดลงพื้นดินทันใดนั้นลมหมุนแรงกลิ่นคาวลอยอบอวน ฝนร้องให้กอดนัดหยุดเธอพอแล้วนัดหมอผีสวดคาถาเสียงดังก้องไปทั่วลานไฟคบเพลิงลุกโชนสูงคล้ายถูกเร่งแรงลมตายายก้าวเข้ามาใกล้จนเห็นใบหน้าชัดหมอผีชี้ไปที่เครื่องเซ่นไหว้วางเลือดนั้นลงนัดเอามือเปื้อนเลือดป้ายหัวหมูทันทีศาลสั่นสะเทือนแรงธงผ้าแดงขาดกระจุยเสียงโหยหวนดังขึ้นยังไม่พอยังไม่พอฝนกรีดร้องลั่นจะเอาอะไรอีกพอแล้วเงาตายายมองตรงไปที่ฝนทันทีชีวิตหญิงสาวต้องเป็นของเราด้วยนัดตะโกนสุดเสียงไม่เอาฝนไม่ได้เด็ดขาดเขาลุกขึ้นยืนบังฝนไว้ทั้งน้ำตาไหลพรากหมอผีชะงักรีบบอกต้องเลือกเสียสละใครสักคนฝนกอดนัดแน่นพูดเสียงสั่นฉันยอมเองนัดหันขวับร้องให้ไม่เอาฝนฉันจะปกป้องทันใดนั้นสายฟ้าฟาดลงศาลดังสนั่นหวั่นไหว เงาตายายหัวเราะก้องไม่มีทางหนีพ้นยายสำลีตะโกนสวดคาถาต่อเสียงแผ่วสั่นอย่ายอมพวกเขาเด็ดขาดตั้งจิตให้มั่นนัดร้องลั่นจะถวายทุกปีไม่ขาดสัญญาเสียงเงียบกริบทันทีตายายหยุดเคลื่อนไหว เงาดำเลือนหายเหลือเพียงกลิ่นควันคละคลุ้งหมอผีนั่งหอบเหนื่อยพวกเขาชะลอไปเท่านั้นฝนซบไหลนัดน้ำตายังไหลเรายังไม่รอดเลยนัดกอดเธอแน่นพูดเสียงแตกพร่าฉันจะไม่ยอมแพ้รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนส่องผ่านทุ่งนาสงบนัดนั่งเงียบเหม่อมอมฟางฟาดวงตาแดงก่ำ ฝนถือมือเขาแน่นพูดเสียงอ่อนนัดสู้ไหวไหม เขาพยักหน้าเบาๆสู้ไหวเพราะมีฝนอยู่ยายสำลีเดินเข้ามาช้าๆถือผ้าขาวในมือวันนี้ต้องทำพิธีสุดท้ายให้สิ้นเคราะห์กรรมนัดถามทันทีพิธีสุดท้ายคืออะไรครับยายยายตอบเสียงเรียบต้องคืนสัญญาด้วยชีวิตแทนฝนเบิกตากว้างร้องไม่เอายายจะให้เขาตายเหรอยายมองเธอแล้วส่ายหัวไม่ใช่ตายแต่สละใจลุงชัยอธิบายคือการสัญญาใหม่ต่อหน้าศาลนัดกำหมัดแน่นฉันพร้อมจะทำทุกอย่างแล้วค่ำวันนั้นพวกเขากลับไปที่ศาลอีกครั้งลมสงบแต่บรรยากาศกดดันจนขนลุกซู่นัดวางของไหว้ใหม่หัวหมูคู่ไข่ต้มร้อยฝนจุดธูปสิบหกดอกมือสั่นแต่มั่นคงกว่าเดิมยายสำลีสวดคาถาพร้อมหมอผีเสียงก้องกังวานเงาตายายปรากฏขึ้นอีกครั้งหน้าศาลเก่าสัญญาที่พวกเจ้าทำไว้ยังไม่เสร็จสิ้นนัดก้มกราบสามครั้งเสียงสั่นจะถวายทุกปีจะไม่ผิดคำอีกเลยชีวิตนี้สัญญาตลอดฝนร้องให้กอดแขนเขานัดอย่าฝืนใจเกินไปนัดหันมายิ้มเศร้าฉันต้องทำเพื่อเราเงาตายายเงียบไปชั่วครู่ก่อนหัวเราะเบาๆถ้าเช่นนั้นเราจะปล่อยให้พวกเจ้ามีชีวิตร่างเงาจางหายธงผ้าแดงหยุดปลิวอย่างสงบหมอผีพูดเสียงเหนื่อยจบแล้วแต่ต้องรักษาสัญญายายสำลีเสริมหากลืมอีกครั้งไม่มีทางรอดแน่นัดพยักหน้ารับจริงจังนัดจะไม่ลืมตลอดไปฝนซบไหล่เขาน้ำตาไหลพรากขอให้จริงนะหลายเดือนผ่านไปบ้านนัดกลับมาสงบสุขเขาทำงานเก็บเงินไม่ใช้ฟุ่มเฟือยอีกต่อไปทุกปีเขาและฝนจะนำของไปแก้บนครบกชาวบ้านเริ่มเล่าขานว่าศาลตายายศักดิ์สิทธิ์แต่หากใครบังอาจผิดคำสัญญาจะไม่รอดนัดยืนหน้าศาลทุกปีพนมมือสัญญาใหม่ตายายให้อภัยด้วยนัดจะไม่ลืมอีกแล้วฝนยืนเคียงข้างสายตาเต็มไปด้วยศรัทธาเรื่องราวสยองกลายเป็นบทเรียนเตือนใจสัญญาที่ให้วิญญาณอย่าคิดผิดพลาดเด็ดขาดนี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้คำสัญญากับวิญญาณอย่าได้ล้อเล่นหรือท้าทายทุกคำพูดมีราคาที่ต้องชดใช้ด้วยชีวิตศาลตายายคือบทเรียนเตือนใจคนรุ่นต่อรุ่นผมขอฝากไว้ให้ทุกคนใช้เป็นอุทาหรณ์หากชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมจะได้ไม่พลาดเรื่องสยองที่ผมนำมาเล่าโปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพบกันใหม่กับเรื่องหลอนที่จะทำให้คุณฝันร้ายคืนนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเงาวิญญาณครับ